ถืออาตมาณบัดนี้ด้วยเถิด
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสองสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวอ่าคำชะโนดเด้อจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันจ้า พอดีอันพี่สาวชวนมาเที่ยวนำจ้าพี่น้อง
มึงล่ะบ่เฮ็ด
เข้ามาทางในแล้วพี่น้อง เย็นดีดี ป๊าด ครั้งแรก
คือถือคือพิษตักหนามา
เออ
คือถือคือพิษตักหนามา
ต้นไม้ร่มเงาดีเนาะ
เย็นมันจะเป็นหัวถูก
พี่น้อง ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อปู่ย่าเอ้ย โอ้
เออนั่นแหละ ต้นตาลต้นหมากต้น
อืม
มัน ลักษณะเหมือนต้นตาลแต่ไม่ใช่ต้นตาล แมน
ยินบ่เรียนครูสมาธิเขาก็จบบ่แม่นบ่วิตกวิจาร
สดทุกคน บ่
คือสวยนะ แต่ผมมาก ไม่ใช่แบบ ไหนกระดอก คือเป็นแบบ แนวธรรมดาธรรมดา ต้นชะโนดนี่แหละมีเฉพาะแค่ในในเกาะนี้เกาะเดียว เอาหน้าก็สังเกตเบิ้งแหละแต่ว่า นอกจากเกาะนี้ก็ไม่มีแล้ว อืม อย่าง โอ้โหมีแล้วมีแล้ว
หึ
คนขี้คนลูก
บ่
ศูนย์สามเก้า
โอ้ แสดงว่ามีจิตสัมผัสได้นี่
โอ้ยขนหัวลุกว่าบาบเลยเออ้
แม่นบ่ โอ ย โอ้
อืมบุญบังเลย
ป๊าด เพิ่นมาสัมผัสบ่ เพิ่นมีอิหยังมาสัมผัสตัวบ่ เย็นเลยแม่นบ่
เออยินออกบาบ
โอ้ย
เข้าไปใกล้นั้น เอาสี ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
ย่างเลาะ อะ เบิ่งชม ป๊าด ต้นอัน อันนี้งามพี่น้อง ครั้งแรก ของสาวผู้ไทยเด้อที่ได้มา เยี่ยมชม คำชะโนดเนาะจ้ะเนาะ อืม
เอาจริงแล้วก็คือแบบได้มาแล้ว
ป๊าด พู้นน่ะ พี่น้อง คักอีหลีอันนี้น่ะ ค่ะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ ที่เจ้าทางเลย
นี่แหละเนาะ
<laughs> มาแล้ว อิหยังเอ่ย อิหยัง
ที่เตาพร้อมใช่ป่ะพี่น้อง มันมองเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม
โอ้นั่นเด้เห็นแต่เห็นแต่อ๋อง แต่อ๋องเพิ่น ป๊าด กะ ต้นไม้งามคักพี่น้อง สูง อุดมสมบูรณ์คักพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อัน เครือผักกูดแดง <laughs> โอ้เต็มเลย โอ้ยพุ่นน่ะ สูงคักสูงว่าอันนั้นน่ะ สูงคักอีหลี
โอ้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 พยอดกระหอกดอน บดอนได้ดำ
ฮะ
นี่นี่นี่กระรอกดำไม่ใช่กระรอกดอน
โอ้
เห็นไหม
โอ้กระรอกก็มี
แบบว่าตื่นคนพร้อมนะ
มีกระรอกพร้อม
อืม
พุ่นน่ะ
อ้วนคักอืม
อ้วนตัวเนาะสมบูรณ์
เออ
แล้วกินอุดมสมบูรณ์
แนวกินบ่อึด
อืม
ผักกูดเขียวผักกูดแดง
อืม แต่มักมักปลาสวย
เนาะเอื้อย
อืม ชอบ
พวกที่ว่ามักธรรมชาตินี่มาเห็นนี่โอ๊ยมักเลยแล้วนี่
เออสวย แล้วมันร่มเย็นเนาะ
เออร่มเย็น
สะออนแต่ต้นไม้ต้นอันนี้
ป๊าดมันจักพันพันปีมาแล้วเนาะอันนี้นะ
ฮะ สะออน
อายุบ่แม่นน้อยๆเดะนี่
เออสะออนแต่ต้นอันนี้เนาะบางเนี่ยบางเนี่ย
เออ เออ ป๊า
นี่บ่
ด
สูงปานต้นตาลนี่
เจ้าอิสระโลด
เออสูงคักสูงว่าพี่น้องเอ้ย
ปานต้นตาลเพิ่นว่า
พู้นน่ะ เออ
สูงกว่าต้นตาลเด้อนั่น
ลุงก็ต้นตาล
อืม
อันนี้คือต้น ต้นชะโนดบ่
ใช่
มันเป็นต้นตาลเด้เนาะ
ต้นชะโนด
อืม
น้ำพร้อม
มันดีต้นชะโนดเห็นอยู่บนนี้หลาย
คือต้นละกำ
อันสูงๆบ่จ้าเอิ้นต้นสะโนด
อันนี้คือกันนี่
อ๋อ
นี่คือกันนี่แหละ
อ๋อ
อันนี้บ่ทันใหญ่
อืม
อ๋อ ต้นสะโนด
ต้นชะโนด เบิ่งเด้อวันนี้เบิ่งไว้ว่าต้นชะโนดเป็นแบบนี้
เออ
อืม
อืม อืม
โอ้
ป่าไม้
feel เหมือนแบบ ยุคไดโนเสาร์นั่นนะ
เออเออเออ มีหอดกับแก่
Jurassic Park เหรอ
อืม
มีหอดกับแก่พี่น้อง กับแก่ฮ้องแม่นกับแก่ฮ้องทักทาย มาหอดอันบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วจ้าพี่น้อง
มีน้ำไหมเนี่ย
อ๋อ
น้ำมีอยู่แต่ไม่เยอะ
น้ำบ่หลาย มันบ่แม่นสูงหน้าฝนเนาะ
น้ำกับบ่ใสเนาะ
อืมน้ำบ่ใส อืม
ช่องคุณถ้าคือเขานั่ง
ฮะ อืม เอาน้ำมาลูบหัวพี่น้อง ตักน้ำมาลูบหัว อืม ใช่เพิ่นก็สิมี น้ำเนาะ ให้อันลูบหัวลูบหางพี่น้อง นี่จ้ะ มองตังเหรียญพี่น้อง เพิ่นพากันตั้งเหรียญ
แบ่งสร้างปากตั้งโป๊ะหลวง
อืม
แบ่ง
ตัว L บ่
ตั้งเหรียญ
ตั้ง
อืม ที่ตั้งเหรียญ
จะไปตั้งแล้วไปตั้งตามน้องมันก็ดูแล้วเนาะ เขาตั้งไหนบ่เอา
ที่ตั้งเหรียญเด้อจ้าพี่น้อง ที่ตั้งเหรียญเนาะ
มันช่องมันใหญ่มันก็สิแต่งได้กว่าเร็วกว่าเร็วกว่าเด้อบาทมันก็ตั้งยาก
บริเวณที่ด้านขวามือ
ภายอันภายนอกจ้าภายข้างนอกอันที่จะเข้าไปไหว้ปู่ อ่า ปู่กับย่าเนาะจ้าเนาะ บริเวณรอบนอกจ้าพี่น้อง
ถ้าเราพร้อมแล้วเราก็เดินเข้าเลยนะครับ เราไม่ต้องรอนะครับถ้าเรามีบัตรคิวแล้วเราเดินเข้าได้ตลอดเวลาเลยครับ
ร้านค้า มาต่อโดยมาไหว้พระธาตุพี่น้อง ออกจากคำชะโนดก็มาไหว้ธาตุพนมเนาะจ้ะเนาะ มาต่อด้วยไหว้ธาตุพนมจ้าพี่น้อง ถอดรองเท้าก็ เฮาก็สิย่างรอบ ธาตุสามรอบเนาะจ้ะเนาะ
ยังไม่ได้ยังไม่บัตรเดียว
มาถ่ายรูปปะ
ไป ย่างรอบ อืม บริเวณ พระธาตุพนมพี่น้อง อืม พระเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ฝากกด Subscribe สาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนนำแน่เด้อจ้าพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า